ว่าจะได้ก็
ผมฝันว่าผู้หญิงเข้าห้องผม เบอร์ห้องผมสองสี่ผมได้ตีเป็นสองสองสี่สี่สองสองนะ
ฝันว่าผู้หญิงเข้าห้องเลยเบอร์ห้องนี่สองสี่บ่
ครับเบอร์ห้องสองสี่ผมก็ผมก็ ตัวเทียผมฝันแบบนี้แหละเจ๊พอที่ผมถืออะ
ค่ะ
อีกสามตัวเลยสองตัวสามตัวพอ
ฝันแบบนี้คำว่าฝันแบบนี้นี่ ฝันฝันแบบใดฝันฝันเกี่ยวกับห้องนี่บ่เฮ็ดจังได
ฝันเจ้าก็มองไงล่ะครับ
ของเกี่ยวกับห้องเจ้านี่บ่
ครับ
โอ้ เบอร์ห้องนี่สองสี่บ่
เพราะว่าผม ครับเบอร์ของสองสี่ผมได้ตีเป็นผู้หญิงนะเป็น ร่วมกันเป็นสองสองสี่เลย
อ๋อผู้หญิงกับสี่อยู่แล้วเนาะ
ครับผมถือทุกปีได้เจ๊
แม่นบ่ค่ะ
ผมถือทุกปี
เกี่ยวกับความฝันอันนี้แม่นบ่
ช่วง ครับช่วงช่วงเขาพรรษาเนี่ยทุกปีเนี่ยผมถือไกลกันเจ็ดงวดแปดงวดนะ
ปาด
คือจังไรถือวัด
ก็ดวงดีที่เฮ็ดจังไดคือมีดวงคือมีโชค
ผม คือคือสารครับบัน บันนี่ได้ไหมเนี่ย
เจ้าซื้อ
คล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบสื่อสารกับบัน ใช่จิตวิญญาณเป็นสิหา
อ๋อสื่อจิตวิญญาณถึงถึงถึงจิตวิญญาณบ่
ใช่ ครับผมมัน ฝันเที่ยวครับเจ้าที่เจ้าทางสิผมก็ อธิษฐานขอเพิ่น ผมก็มาฝันผมก็เพิ่นว่าให้ตัวเลขได้เจ้
ฮะ
เพิ่นว่าให้เป็นตัวเลขได้แม่นตัวเลขแดงที่คือหกตัวผมก็ซื้อบ่ถือเลย
เอาแฮะเพิ่นให้จังไดบัดนี้คือถือ
เพิ่นให้แบบเฮาตีความฝันเอาเอง
หมายความว่าเพิ่นสิให้มาเป็นความฝันแล้วเฮาตีเอาเอง
ครับ ครับเป็นความฝัน คันเฮาฝัน
แต่ว่าคันให้เป็นโตนี่บ่ถูกบ่
บ่ครับถืออะไรก็บ่ถือแดงจริงๆก็บ่ถือ
โอ้
เพราะเพราะว่าผม คันมีคน ผมฝันขันจังไปครับผมสองคนจังสี่กันบ่
ค่ะ
ผมผมก็ตีไปเลยว่าสองสองนี่บ่พลาดจักงวดขันขันมีเป็นไปสองเป็นครูเด้
ค่ะ
ผมถือย่ำไรผมถือย่ำนั่น
แสดงว่าเจ้าก็ตีเลขเก่งตัวสนะคันว่าจั่งซั้น
แต่ต้องหางวดนี้ผมมั่นใจแปดหากับเก้าหาของผมเคยซื้อประจำนะเจ๊กับเก้าเจ็ดนะ
เก้าเจ็ดพร้อมบ่
เก้าเจ็ดที่ผมว่าซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งดึงขึ้นมามันเต้นใส่มือผมสามใบผมเลยบอกป๋านั่นเอาให้ผมสามใบเลย
ค่ะ
อัน
อืม
สองสอง สองเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็หาเก้าเจ็ดของผมซื้อ
งวดใด
วันนี้แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจดไว้สักก่อน
เดี๋ยวผมก็ไปซื้อ
ตัวตัวที่ซื้อไว้แล้วตัวใดเนี่ยก็
ผมซื้อไว้อันนั้นเจ็ดสองสี่สองใบ
ค่ะ
แล้วก็แปดห้าใบหนึ่งแล้วก็ ห้าเก้าเจ็ดใบหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ดใบหนึ่งแล้วก็ สอง สองเก้าเจ็ดใบหนึ่งเป็นหกใบ
ค่ะ แต่ว่ามั่นใจบ่ว่าเจ้าของสิถูกนี่
ผมผมว่างวดนี้ผมว่าผมคือสิคืองวดว่ากันที่ผมว่าให้เจฟังเดี๋ยวได้ยี่สิบสี่ล้านแม่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละผมพลาดโตที่สี่กับโตที่ห้าเอง
อืม
สี่ใบผมผมเตือ
ค่ะ
แต่ว่ารวมก็เป็นหกใบนะแต่ว่าซื้อ อัน ซื้อหมู่อันนั้น เป็นสี่ใบ
ค่ะ
งวดก่อนน่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าผมฝันนั่นคือ ผมก็ถือเลยเจ๊
โอ้
ฝันว่าผู้หญิงเต่าห้องเนี่ยที่ว่าออกที่สองสองนะผมก็ถือเลย
ค่ะ เคยฝันผู้หญิงเข้าห้องจักเทื่อแล้วถามเนี่ย
ผมก็เลย ทุกปีผมฝันทุกปี <laughs> ถือทุกปี
ฝัน ฝันผู้หญิงเข้าห้องนี่นะ
ครับ
เข้าคู่ปี
ขานฝันทุกปีแต่แต่ก่อนผมอยู่ห้องแรกนั่นวะ
ค่ะ
อยู่อยู่สั่นสองประมาณ โอ้ยหลายห้องบนหอพักผมอยู่นี่
ค่ะ
ประมาณเกียบประมาณเกียบเป็นร้อยห้องเป็นละว่า
ค่ะ
ตั้งสองสามตันนะ
ค่ะ
ผมก็ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางเป็นมาผลักประตูผมแม่นบ่
ค่ะ
วังที่ว่าสองสามปีกันละ
ค่ะ
บาดนี้ สูงซ้ำเสาปูนเทียนแม่เจ๊
ค่ะ
เจ้าที่เพิ่นไหม
ค่ะ
ใส่ใส่กระโจมเบนบัดเลยกระโจมเบนสีแดงเลยค่ะใส่ต้มหูแล้วก็หัวโลนเลย
ค่ะ
ถือมีดดาบเก่าๆผลักประตูผมของปึ้งเขาว่า
อืม
ผมเห็นว่าสองคนผม
ค่ะ
เพิ่นว่ายกดาบมาติดฟันผมเอาดาบเก่าๆที่ผมเพิ่นถือมาไหม
ค่ะ
ผมก็เลยขันแมนเพิ่นฟันลงไปผมเดียวกับตาเราเดี๋ยวผมจะเรียนบอกของว่าว่าคนหนึ่งตันประตูของไว้ไหม
อืม
เพิ่นมาสองคน
คนหนึ่ง
วันนี้ผม วันนี้ผมโมเมียขึ้นตีที่ผมเลยนอนมาแล้วผมเลย เปิดไฟหาปากกากับสมุดมาเขียนไว้เลยสองสองที่สองสอง
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยผมได้โทรไปบอกกันพี่ชายผมอยู่ขอนแก่นครับกันพี่สะใภ้ผม
ค่ะ
ว่าที่ซื้อเอารถเดอร์มานี่กันอยากได้รถที่ครับที่ประตู ผมว่าสินะ
ค่ะ
ซื้อเอาเลย
เขาซื้อบ่นี่
สี่พันคูณสี่พัน
เขาซื้อ
ห้าพันคูณครับซื้อไปรถผมว่าสิ
ค่ะ
อัน วันนี้พอสักสี่โมงแรงว่าไงเจ๊เลขออกไหม
ค่ะ ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งสองสองสี่โอ้ยตรงเป๊ะเลยเจ๊
ป๊าด เจ้าคือฝันแม่นแท้
ผมฝันนี่ผมบอกเพิ่นเพิ่นมาเสียผมเนาะเพิ่นถือสองหมื่นกว่าผัวเมียนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเพิ่นเสียผมเนี่ยผมเพิ่นรวยกระโดดแล้ว
ป๊า ด ฝันแม่นปานนี้
วันสามปีสี่ปีขึ้นหลังนี่ผมถืออะไรกันสิบสองงวดนะเจถือเลยถือลอตเตอรี่
เจ้าของเอาอยู่บ่ฮะนี่เจ้าของนั่นเอาอยู่บ่ฮะนี่
ผมถือว่าหลายแต่ว่าผม ฝันแล้วผมบอกคนอื่นได้อยู่แต่ว่าผมซื้อเพียไว้ซื้อ
โอ้อันถ้าเฮาอันถ้าเฮาเป็นผู้บอกนี่เขาบ่ให้ซื้อหลายเนาะมันสิไปขัดดวงคนอื่นเนาะ
ที่อ่ะ เขาจะแม่กับแม่นผม ซื้อเองกับผมโอ้ได้เงินหลายแสน
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ผมก็มั่นใจของผมอยู่ได้เจสองสี่สี่สอง
งวดนี้เจ้ามั่นใจตัวนี้บ่
เดี๋ยว ครับผมมั่นใจอย่างนี้แหละ
อันที่ว่าผู้หญิงฝันว่าผู้หญิงเข้าห้องนี่
ครับ สุดเทียเลย
อันฝันฝันว่าผู้หญิงเข้าห้องนี่ฝันแบบนี้ทุกปีบ่
ทุกปีครับแต่ว่าเขามาให้โชคให้ลาภบางทีนะ
แสดงว่าอันอ่าเขาเอิ้นว่าจะไหนพูดวิญญาณผู้หญิงนี่สิติดตามเจ้าไปตลอดบ่ฮะ
ผม ผมไม่เส้น ผมผมมีเส้นทางนี้นะเจ๊
ค่ะ
ผมเป็นนั่นลูกศิษย์อัน พ่อหนูกันไพ่ตัว
ค่ะ
ผมเป็นลูกศิษย์แท้ๆของเพิ่นเลย
โอ้ค่ะค่ะ
ผม อันกับผมไปสักน้ำเพิ่นแม่เจหาแถวแม่
ค่ะย่านหาแถว
ยันห้าแถว ครับอยู่ปทุมธานี
ค่ะ
ที่แรกผมว่าสิเอาอันหนุมานตัวเก่าเพิ่นว่ามันแห้งสด
ค่ะ
ญาติเอาว่าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเริ่มภาษาไทย
โอ้ โอ้ยแสดงว่าเจ้ากะ แสดงมาแบ่งปันนี่ก็ถือเป็นโชคของแฟนคลับตัวนั้นเสียหายแฟนคลับเจ๊ตังถือน้ำถือน้ำได้อยู่บ่
ครับนี่โจกไม่น่าทุกคนได้เจเด้อ
<laughs> เนาะ โอ้
ครับแล้วอันใกล้ๆมือเดี๋ยว ผมสิบอกให้ฟังอีก
คันใกล้ๆมือมีหยังเปลี่ยนแปลงอันเจ้าอันโทรมาบอกในเด้อ
ใกล้ๆ ใกล้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมมันมีนกมาหัวผมซูมือเด้
นกจังไดเนาะบ้านนี้
ผมไม่ถือได้เก้าเจ็ดน่ะนะ
ฮะ
นกอีด่างไหม
ค่ะ
มันบอกว่า สี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดมันบอกผมซูมือมือละสามเสียย่ำเช้าผมไปเฮ็ดงานแล้วมันก็ บินหนีแล้วก็บินตามไปบอกผมอยู่โรงงาน
ค่ะ
ที่ผมบอกที่ผมถือกันเก้าเจ็ดนั่นนะ
ค่ะ โอ้นกอันนั้นมาบอกเจ้าเลยบอก
บอกซุมือเลยตอนเลขออกมาเนี่ยบอกซุมือเลย
เดี๋ยวนี้นั่นเป็นโตใดเพิ่นบอก
บอกสี่เก้าเจ็ดคือเก้าตัวเก้า
สี่เก้าเจ็ด
ครับสี่เก้าเจ็ด
บัดเจ้าบอกคือบ่มีสี่เก้าเจ็ด
ว่าอันสี่เก้าเจ็ดเนี่ยผมว่าท่านเลยบอกเจนะผมบอกให้ฟัง
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
หลังๆนี่นะ
จังว่ากันหมายหมายความว่านกนี่คือไกลๆมือจังสรุปแม่นบ่ว่าสิเป็นตัวใดบ่
ครับผม
โอ้แต่ว่านกเขามาบอกกูมือคนก็เคยถึงนะน้ำนกพ่อแม่นบ่
ว่าผมเคยถือน้ำนกแหละเจผมบอกว่าได้ว่าเสียผมเนาะ
โอ้ติเจ้าเว้าเป็นตะข่อยขนลุกบ่มันเหลือเสือเนาะ นกมาบอก
คนนกอีด่างยังยังตะหักได้เจยังตะหักได้มันโตด่างๆดำๆไหม
บ่เคยเห็นค่ะ
มันบินมันบินเป็นคูกันบักหลายเลย
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้มันจะมันสิบอกทุกมือว่าสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดนั้นบอกสามเสียงก็บินหนี
โอ้เอาจดไว้เป็นสกอนสี่เก้าเจ็ดเนาะ
ลองเบิ่งกับเจเด้อ
หอดหอดแบบว่าหอดมือจังสิถามเจ้าอีก
ครับครับ
แต่ว่าสำหรับมือนี้นะวันมือนี้วันที่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกสี่นี่ เจ้าบอกแค่เลขล่างแปดห้าเก้าห้า
ครับ
เลขบนสองสองสี่
ครับ
สี่สองสอง
ครับ
สองสี่สี่สอง
ครับ
เนาะ
ครับครับสองน้ำเจ๊สองสองน้ำ
อ๋อสองสองลืมสองสอง
ครับ
บันนี้นั่นสามตัวที่นกมาบอกนั่นสี่เก้าเจ็ดเนาะ
สี่เก้าเจ็ด
ฮอด ใกล้ๆมือเจ้าจังสิบอกอีกที่หนึ่งมันว่าจังสิสรุปตัวเลขให้อีกมันบ่
ครับประมาณนั้นสี่สิบ สี่สิบห้าในละเจ๊
ค่ะ อันถามเนี่ยเจ้าถือติดต่อกันจักงวดแล้ว
ครับ ทุกปีนี่ผมถือติดต่อกัน สิบสองงวดก็มีแต่ว่าบ่ถือหลายนะเจ๊
ติดต่อกันเลยนี่บ่
ติดต่อกันซื้ออะไรก็ถือว่าข้างล่าง
โอ้
ถ้าตะกี้ผมซื้อข้างล่างมันว่าลอตเตอรี่ หาสองสองหาที่ผมซื้อมันว่า
ค่ะ
ผมฝันเจ้าโรงงานผมซื้อเนี่ยถือไปซื้อหวยใต้ดินก็ถือซื้อลอตเตอรี่ก็ถือ
ค่ะ
สี่เจ็ดเจ็ดซื้อ
ส่วนมาก ส่วนมากเลขเจ้านี่เน้นบนหรือเน้นล่าง
ผมแบบว่าสลับกันบ่บ่ได้เน้นนะเจ๊
ค่ะ
ผมบ่ได้เน้นได้เน้นบนเน้นล่างแต่ว่าซื้อมันไปได้สุดทางนะ
เอ่อ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะเจ๊
ค่ะ
แบบอันก็แบบว่าบ่ฟันธง แบบว่าผมบ่ฟันธงแบบว่ามันไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
ค่ะ ค่ะ มันโอกาสมันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
โอกาสนี่ครับแบบแบบว่าบ่แบบว่าบ่ฟันธงคือคนอื่นจังซี่นะ
ค่ะ
สัญญาณแบบว่าบ่ถือมากกับยัน
อัน
อัน แฟนเขาทุกคนว่าจังซี่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แม่นอยู่
ครับ
เอาการสรุปว่าอัน เอฟ ซี จากสมุทรปราการเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็คือเอ่อโชคลาภเนี่ยสิได้มาจากเส้นเนาะ
ครับ
จากจากซื้อ จากเขาเอิ้นว่าจะได้ก็
แบบว่าสื่อสารได้จังซี่นะเจ๊
อ๋อค่ะ เป็นจิตสัมผัส มีสื่อเนาะมีสื่อมีเส้นเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ถึงสิบสองงวดบ่ธรรมดาได้เนี่ย สิบสองงวดติดต่อกัน
โอ้แต่ก่อนผมถือ แต่ก่อนผมเหยียบถือแล้ววันทีนึงคือกันตะกี้ตอนผมอยู่ลงท่อนะ
บ่
แต่ก่อนมันเจ็ดแต่ก่อนมันเจ็ดโตแม่นบ่ถ้าสมัยนั้นแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ห่วยผมพลาดโตเดียวน้องผมพลาดโตเดียวโตสุดท้าย
อืม แสดงว่าเจ้ากับนักกีฬาเลขคือกันเนาะสนะ
แต่ว่าผมมาถือหวยใต้ดินอยู่ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ
แสดงว่าเจ้าของก็บ่ได้มีทุนซื้อหลายแม่นบ่
ครับแต่ก่อนผมซื้อหลายเด้อเจ๊
ค่ะ
เจละเจ็ดพันแปดพันผมก็ซื้อเลย
อืม เดี๋ยวนี้ก็
ผมมาซื้อผมมาเล่นด้วยกันนะ
ค่ะ เอามื้อนี้ก็ถือว่าแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
แต่ก่อน แค่นี้ได้เจ๊เด้อ
ค่ะค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับครับครับ
ขอให้โชคดีเด้อ มีหยังกระทักทายมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินกะเดี๋ยวสิ เอ่อลงตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะว่า เอฟ ซี จากสมุทรปราการเพิ่นโทรหาเจตังหลายเทื่อแล้วนะคะ แต่ว่าเจตังบ่เคยเอาลงจักเทื่อนะคะ สำหรับเอ่อตัวเลขที่เพิ่นบอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือมาตลอด แต่ว่าแอดมินก็บ่ได้เอาลงจักเทื่อเป็นหยังคือบ่ได้เอาลงเพราะว่ามันมีหลายแฟนคลับ เอ่อแฟนช่องหลายคนที่โทรมานะคะ บางคนก็ได้จดทันบางคนก็จดบ่ทัน คือเอ่อ มื้อนี้ถือว่ามีโอกาสก็แล้วกันนะคะสำหรับของไผบ่ได้เอาลงก็อย่าว่ากันเนาะเดี๋ยวค่อยๆเอาลงก็แล้วกันนะคะ สำหรับของเพิ่นก็น่าสนใจเพิ่นเพิ่นมีจิตสื่อสัมผัสกับ เอ่อ น่าจะเป็นวิญญาณหรืออีหยังสักต่างๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นผู้หญิงกันเพิ่นฝันแบบลักษณะว่าผู้หญิงเขาเฮือนเนี่ยเพิ่นว่าเลขมันสิถือเลขมันสิเขาเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของ เอฟ ซี แฟนช่องของเฮานะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดมินสิสรุปตัวเลขให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เลขล่างแปดห้าเก้าห้านะคะ แล้วก็เลขบนสองสองสี่สี่สองสองสองสี่สี่สองแล้วก็สองสองนะคะท่านผู้ชม แล้วก็นกมาบอกเพิ่นคู่คู่มือนะเพิ่นบอกว่าสี่เก้าเจ็ด แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ให้พิจารณาเป็นแนวทางไว้ก่อนใกล้ๆมือเพิ่นจังว่าเพิ่นสิบอกอีกที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่มีไผหูเนาะว่าตัวเลขที่เพิ่นให้มามันจะเข้ามันจะหลุดการลงทุนกะ มีความเสี่ยงสูงคือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมก็อยากให้ท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมลองพิจารณาเบิ่งนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องของเฮาเป็นเพียงสื่อนำเสนอเท่านั้นนะคะก็ขอให้สุขุสุขคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชม ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ